สวัสดีครับ พบกับ Enabler Space อีกครั้งนะครับ กับผมอานัทอบอ้อม ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีคุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องการ เลือกใช้ WordPress ว่าเมื่อไหร่ควรเลือกใช้เมื่อไหร่ไม่ควรเลือกใช้นะฮะ แต่อย่าลืมว่า WordPress เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมี ปัญหาเรื่อง Security ค่อนข้างสูง ฉะนั้น เรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะป้องกันเรื่อง ปัญหาของ Security ยังไงบ้าง ข้อหนึ่งนะครับ ตอนลง install ตัว WordPress เนี่ย ควรจะใช้ password ที่ค่อนข้าง strong เช่น ไม่ควรใช้ admin 1234 หรือว่า password หรืออะไรพวกนี้ที่มันสามารถเดาได้ ตอน install ครั้งแรกเนี่ย ทั้ง password ทั้ง database แล้วก็ password ของ admin เนี่ย ควรจะเป็น complex password นะฮะ password ที่เดาค่อนข้างยาก ต่อมานะครับ พอ install เสร็จเนี่ย พวก permission ของโฟลเดอร์ต่างๆ ใน เช่นในช่วงตอนโฟลเดอร์ upload ในโฟลเดอร์ plugin ในโฟลเดอร์อื่นๆ ที่ไม่จำเป็นต้อง execute เนี่ย เราก็ปิด permission ไม่ให้ execute ไป เพราะบางที่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเปิดไว้เป็น 777 เนาะ ก็คือ execute ได้ read ได้ write ได้ ทุกอย่างทำได้หมด อันนี้ไม่แนะนำนะ มันจะมี 755 หรือมีอะไรบางอย่างที่ปิด security ให้มันดีขึ้น อันนี้ต้องไปดูเจาะลึกอีกทีนะฮะ อันที่ 2 ก็คือเมื่อ install เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่หากันจริงๆ ก็คือพวกธีมเนาะ ธีมหรือว่า plug-in อันเนี้ย ค่อนข้างสำคัญ ธีมบางธีมที่ฟรี อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ แต่ต้องหาซอสที่เชื่อใจหน่อยนะครับ บางธีมฟรีเนี่ยเขาแฝงอะไรไว้บางอย่าง แล้วบางทีธีมที่เสียตังค์เขามาทำให้มันฟรี เขาแฮ็กมาพวกนี้ไม่ควรดาวน์โหลดมาลงในเว็บไซต์ของเรา โอกาสที่จะฝัง back ก็เรียก backdoor โอกาสที่จะฝัง backdoor มีค่อนข้างสูงนะฮะ อันนี้ อย่านะครับ พวกที่เสียตังค์แล้วเอามาทำฟรี หรือ crack site อะไรพวกเนี้ยไม่ควร แล้วก็แนะนำให้อัปเดตบ่อยๆ พวกอัปเดตเนี่ยมันจะอัปเดตพวก security patch ต่างๆ ของ ทั้งธีม ทั้ง plug-in แล้วก็ทั้ง WordPress อันนี้ต้องอัปเดตบ่อยๆ แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนอัปเดตเนี่ยมันจะต้องมี backup ซึ่งการ backup เนี่ยมันจะมีทำอยู่เป็น weekly backup หรือ monthly backup เพื่อ เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลของเราเอาไว้ใช้ในความตอนจำเป็นนะฮะ และอย่าลืมนะครับ ต้อง backup ก่อนที่จะมีการอัปเดตเสมอ หรือ backup ในตอนที่ ก่อนจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เช่นบอกว่าวันนี้จะเปลี่ยนธีมแล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหญ่ๆใน ในเว็บไซต์ของเราเนี่ย อันนี้ควร backup ไว้ก่อนก่อนจะเปลี่ยน เพราะไม่งั้นถ้ามีเกิดอะไรขึ้นมาที่ไม่คาดคิดเนาะ เว็บไซต์อยู่ดีก็หายไป down ไปอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะ restore กลับมาได้นะฮะหรือทำเป็น development site ไว้ 1 อัน เพื่อ มีการ test หรือการ develop อะไรเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ของเราเนี่ย ถ้าทำบนเว็บไซต์จริง หรือเรียกว่า live website เนาะทำบนเว็บไซต์จริงเนี่ยมีโอกาสที่เสียค่อนข้างสูง ฉะนั้นก็ควรจะมีตัวหนึ่งเรียกว่า development website หรือว่า UAT อะไรแล้วแต่ที่เราเรียกกัน UAT ก็คือให้ user test ก่อนก่อนที่จะขึ้นตัว live นะฮะ อย่าลืมนะครับ มันจะต้องมีการอัปเดต มันจะต้องมีการ backup มันจะต้องมีการเช็คนู่นเช็คนี่ให้ดี แล้วมันมี plug-in ตัวหนึ่งที่แนะนำให้ลงนะฮะเขาเรียกมันว่า iTheme เนาะ iTheme Security ตัวนี้จะคอยเช็คตัวเว็บไซต์เราให้ตัว WordPress เราเนี่ยค่อนข้างดี มันจะมีการเช็คว่ามีการเปลี่ยนแปลงไฟล์ไหม มีการอัปเดต ส่งอีเมลอัปเดตเราเนาะเป็น alert ว่ามีคนพยายามล็อกอิน หรือมีคนล็อกอินแล้ว ไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านหลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะเกิดการล็อก คือเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้สำคัญ ก็ plug-in แรกที่ควร install เลยก็คือตัว iThemes Security อย่าลืมนะครับ ตัว WordPress มันเป็นฟรี Open Source เนาะ ใครๆก็รู้ว่ามันมี source code เป็นยังไง โอกาสที่ถูกเจาะค่อนข้างสูง ฉะนั้นพวก plug-in พวกนี้ต้องอัปเดตบ่อยๆ แล้วก็ลงจากซอสที่เชื่อมั่นได้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ปิด Access ต่างๆ เท่าที่จะปิดได้ อย่าเปิดทั้งหมดนะครับ อันนี้ค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีว่าแต่ละโฟลเดอร์แต่ละ plug-in เป็นยังไง เดี๋ยวลองหาเวลาทำรีวิว plug-in บางตัวให้ก็แล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ถ้า อยากได้วิดีโอสอนหรือว่าวิดีโอแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ message มาบอกเราได้นะฮะแล้วเดี๋ยวพยายามจะผลิตวิดีโอให้เยอะๆ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ดูเราจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย